สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สิบสอง มกราคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันศุกร์นี้มีมาฝากทั้งหมด สี่ อี พี สี่ ตัวเน้น และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สี่ เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สี่ เอ อี บาร์กับราซิ่งซานตาเด ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไปด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป เอ อี บาร์กับราซิ่งซานตาเดศึกเซกุนด้า สเปน แข่งขันทีสองครึ่ง เอ อี บาร์จะมาต่อครึ่งลูกลบสิบ สองทีมนี้เป็นทีมกลุ่มนำเลขตัวเดียวนะครับ เอ อี บาร์อยู่อันดับที่เจ็ด มีอยู่ สามสิบสอง คะแนน ราซิ่งซานตาเดเป็นทีมอันดับที่หก มีอยู่ สามสิบสาม คะแนน อันดับติดกันเลย แต้มห่างแค่คะแนนเดียว ผลงาน ห้า เกมหลังสุดของ เอบาร์ช่วงนี้ดู drop ลงไป นะก่อนที่พักเบรกหนีหนาวนะ ดู drop ลงไป นะไม่ชนะเลย เสมอ สาม แพ้ สอง ขาดทุนทุกเกม ในขณะที่ราซิ่งยังทรงๆนะไม่ดีไม่แย่ ห้า เกมหลังสุดไม่แพ้เลย ชนะ สอง เสมอ สาม แต่จะว่าไปแล้วถ้าไม่แพ้เลยมันก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะ อันดับก็ขยับขึ้นเรื่อยๆ กำไร สี่ เกมขาดทุน หนึ่ง เกม เพราะนั้นแน่นอนด้วยข้อมูลพื้นฐาน ภาพรวมของผลงานกับการลงทุนนั้นลาซิ่งดูดีกว่า อันดับและคะแนนถือว่าติดกัน การเจอกัน ห้า เกมหลังสุดลาซิ่งชนะ สอง ครั้ง เอบาร์ก็ชนะ สอง ครั้ง เสมอกันไป หนึ่ง ครั้ง เพียงแต่ว่าการชนะของทั้งเอบาร์ลาซิ่งล้วนเกิดขึ้นแต่กับเกมในบ้านนะ เวลาทีมไหนออกไปเยือนเนี่ยมักจะพลาดท่า และวันนี้ลาซิ่งออกไปเยือนจะพลาดท่าเอบาร์หรือเปล่า หรือว่าเอบาร์จะยังชนะใครไม่เป็นต่อไป น่าสนใจ ซองพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายในเรื่องของราคาพูยืนอยู่กับโอกาสเสมอเลย ปรับราคาลดลงหมดเลยห้ารายครบถ้วนในช่องเสมอ ช่องเจ้าบ้านเอบาร์ปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมดห้ารายครบถ้วน ช่องทีมเยือนปรับขึ้นสามลดลงหนึ่งไม่ขยับหนึ่ง เพราะนั้นหลักๆพูอยู่กับโอกาสเสมอ แฮนดิแคปครึ่งลูก เจ้าทั้งห้ารายปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือนบอลรอง เพราะนั้นด้วยพูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้อยู่กับบอลรองราซิ่งซานตาเดชัดเจน ยิ่งรวมกับข้อมูลพื้นฐานก็ยิ่งต้องลอง ส่วนรองราซิ่งซานตาเดทุกราคานะเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวบ้านที่สุดเน้นสุดตัวที่สี่ใน อี พี สี่ ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้สำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สาม ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบพระคุณมากๆครับ